สวัสดีค่ะคุณครูที่อยู่โรงเรียนปลายทางเด็กๆที่น่ารักของครูจิมมี่ทั่วประเทศเลยนะคะรวมทั้งต้นทางด้วยวันนี้เป็นคิวของป .3 ทับ แอปแป๊วยางแอปแป๊ว สวยไหม ผู้ชายอย่าเผลอทำแบบนี้นะคะ ทำสองข้างเลยเหรอ อย่าให้ทำแบบนี้เลยเหรอคะ จะสวยมากเกินไปเปล่าเนี่ยอ่ะพอแล้วค่ะเอาละ เงียบได้แล้วนะคะรวบรวมสมาธิ เมื่อวานนี้อ่าน Facebook หลายๆคอมเมนต์ มีการตอบรับที่ดีมากเมื่อวานนี้เราฝึกการคูณแบบตารางเป็น วันแรกของเทอมที่2ทีนี้ในการฝึกเนี่ยจะมีบางโรงเรียนที่เพิ่งเริ่มเรียนแล้วก็โหลดไปแล้วก็มาถามห้องวิชาการคุณครูขาทำยังไงคุณครูช้าๆหน่อยเด็กเขียนไม่ทันเด็กคิดไม่ทันโอเควันนี้รับทราบหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ เดี๋ยวคุณครูเตรียม แบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์เรื่องการคูณโดยใช้ตารางครั้งที่2ไว้นะคะคุณครูจะสาธิตจะพาฝึกเพียง4ข้อจริงๆแล้วมี8ข้อนะคะ4ข้อหลังตั้งแต่ข้อ5 6 7 8นักเรียนก็ไปทำเวลาว่างแล้วกันแล้วก็เก็บไว้ใส่แฟ้มอย่างนี้แต่บางโรงเรียนทำสวยหรูเลยเย็บเล่มอย่างดีเลยอุ้ยอิจฉา ของโรงเรียนยังไม่ได้ทำเลยค่ะ <laughs> เครื่องปริ้น ยังใช้ไม่ได้ <laughs> ปริ้นมากมายมหาศาลกระดาษเป็นพันๆก็เลยพอมาถึงคิวเราเจ๊ง เอาละไม่เป็นไรตอนนี้ต้นทางเตรียมพร้อมแล้ว นักเรียนปลายทางหลายโรงเรียนบอกว่าคุณครูขาชอบมากเลยการคูณแบบตารางคุณครูดีใจนะคะที่นักเรียนชอบนักเรียนเกิดการเรียนรู้แล้วเก่งแล้วนะนั่นน่ะแล้วบางคนนะแค่ทำไปได้2ข้อปั๊บพอข้อที่3ที่4ไปอย่างรวดเร็วเลยเพราะรู้เพราะเกิดทักษะแล้ว เก่งจริงๆเลยนะ นี่เราเป็น ชุดที่3นะคะเนี่ยของเทอมชุดที่1กับชุดที่2อาจารย์ก็ให้นักเรียนหาเวลาว่างทำแล้วกันนะคะเอาละ Are you ready? อาจารย์ที่ยังไม่ได้แอดเข้ากลุ่มอาจารย์ใจเย็นๆนะคะเมื่อวานนี้แอดไปประมาณ60กว่าคนโอ้โห <laughs> คุณครูแทบไม่ได้นอน เมื่อคืนแบบจะสลบไปบอกไม่ไหวแล้วก็เลย กุดไนแล้วก็นอนเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวแอดเข้าไปโอเคค่ะ พร้อมยังปลายทางขอเสียงหน่อยพร้อมแล้วต้นทางพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วค่ะอ่ะหยิบสมุดขึ้นมานะคะ ถ้าเป็นปลายทางที่พร้อมแล้วก็ใบกิจกรรมก็หยิบขึ้นมา คุณครูจะไปช้าๆนักเรียนอย่าเพิ่งอะไรอะว่าคุณครูนะทำไมช้าจังเลยครูจิมมี่หนูทำเสร็จตั้งนานแล้ว เพราะว่าเพื่อนบางคนเขาเพิ่งมาทำไมคะเพิ่งมาเรียน น้องเก่งแล้วน้องก็ รอเพื่อนๆสักนิดหนึ่ง
ก็รอไม่ได้
รอไม่ได้เหรอ
หนูรอได้
เป็นวัยรุ่นเหรอคะ วัยรุ่นใจร้อน
พี่หนูยังรอไม่ได้หนูจะไปหยิบขนมให้
<laughs> อ่ะตัดไปที่สไลด์ค่ะคณิตคิดสนุก ใครเลี้ยงลูกสุนัขบ้างที่บ้าน เวลาให้อาหารมันให้อาหารเสร็จแล้วมันจะมีน้ำลายติดหรืออะไรนะนักเรียนต้องไปล้างมือนะคะ นะ อย่าให้มันข่วนมันอะไรต้องล้างมือนะลูก เอาละ ไปพบกับ การคูณโดยใช้ตาราง ครั้งที่2ชุดที่3เลยเอาละค่ะตัดไปที่ Document อ้าวเห็นโจทย์หรือยังเอ่ยซูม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  บางคนเห็นโจทย์ข้อที่2ด้วย พอเห็นตารางปั๊บนักเรียนต้องทำไมก่อนคะ นักเรียนต้องทำไมก่อน ขีดเส้นทะแยงมุมเขาเรียกเส้นทะแยงมุมเอ๊ะวันนี้คุณครูดินสอคุณครูทำไมมันสีจืดๆเนาะ ครูจะไปช้าๆนะลูก ใครท่องสูตรคูณพอได้แล้ว ใครท่องไม่ได้ ใครท่องแบบ ไม่ค่อยคล่องเอาแบบไม่ค่อยคล่องคือได้บ้างไม่ได้บ้าง ไม่ค่อยคล่อง นักเรียนต้องไปทำไมคะวิธีแก้ไขก็คือ ต้องไปฝึกท่อง บ่อยๆ
หนูใกล้ได้แล้ว
74คูณด้วย26 74คูณด้วย
มี่คะมีการทดไหม
26อะไรนะคะ
มีการทดไหมคะ
น้องต้องลองคูณดูก่อนสิคะห้ามถามครูคุณครูจิมมี่คะมีการทดไหม ไม่บอก
ง่ายอ่ะ
อ้าว อะไรคูณอะไรก่อนคะบอกคุณครูหน่อยเร็ว
2 คูณ 4
ขาดคำว่าอะไร
2 คูณด้วย4
เก่งมากค่ะ2คูณด้วย4ได้เท่าไหร่คะลูก8เขียน8ตรงนี้เขียนอะไรคะ
0
0อุ้ยเยี่ยมผู้ชายไม่มีเสียงอีกแล้ว ต้องให้คุณครูใส่ถ่านไหมลูกถ่านหมดเหรอ แบตเตอรี่หมดใช่ไหม
2คูณด้วย 7
2 คูณด้วย7ได้เท่าไหร่คะลูก โอ้โหเยี่ยมมากเลยเดี๋ยวจะให้คะแนนนักเรียนหญิงเยอะๆเลยนักเรียนชายเอาศูนย์ไถเน่าไปกินแล้วกันวันนี้ เขียนยังคะลูก อ้าว ต่อไปแม่6
คูณด้วย
6คูณด้วย4
24
24เขียน2ตรงนี้4ตรงนี้
ได้4
ต่อไป6คูณด้วย7ได้ นักเรียนชายเริ่มได้คะแนนแล้ว42หลักหน่วยได้เท่าไหร่คะลูก4หลักสิบได้เท่าไหร่คะ10บวกกันได้เท่าไหร่8บวกด้วย2บวกด้วย2ได้10 2เขียน2ทด1อ้าวเขียนวงกลมไว้เดี๋ยวลืม
1924
ต่อไป4บวกด้วย4ได้เท่าไหร่คะลูก8บวกตัวทดอีก1ก็จะเป็น9
1924
หลักพันได้เท่าไหร่คะ1เอาละตอบ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ เยี่ยมมาก1,924เขียนเครื่องหมายอะไรคะ จุลภาคด้วยเด้ออย่าลืมเด้อ ครูไปช้านิดนึงนะเนาะ เพื่อนๆไม่ใช่น้อง <laughs> เพื่อนๆโรงเรียนอื่นเขาอาจจะ ยังสับสนอยู่เกี่ยวกับการคูณโดยใช้ตาราง ต่อไป ข้อที่สอง ไปข้อที่สองได้ยังคะลูก ได้แล้วนะข้อที่สองอ่านโจทย์สิคะอะไรคูณอะไร เอาพูด48คูณด้วย14 48คูณด้วย14ขีดเส้นทะแยงมุมก่อน ลืมขีดใครลืมขีดมีไหมไม่ขีดไม่ได้นะคะเดี๋ยวตัวเลขจะมั่ว อ้าว เริ่มคูณจากตรงไหนก่อนบอกคุณครูจิมมี่หน่อย ไม่ทราบค่ะครู1คูณด้วย8ได้8ตรงนี้เขียน0ต่อไปล่ะคะ1คูณด้วย4ได้4ตรงนี้เขียน0จบแล้วค่ะตอบเลยค่ะครูจิมมี่ อะไรกัน ต่อไปยังไม่เรียบร้อยยังเหลืออีก4คูณด้วย8ได้เท่าไหร่คะ32เขียน3เขียน2
ไปข้อสี่เอ้ยหนูไปข้อสาม
4คูณ4ได้4คูณ4ได้เท่าไหร่คะ4คูณ4ได้32อะไรกัน ใครบอก32เมื่อสักครู่นี้ ผิดนะคะลูก4คูณ4ได้16จ้า อ้าว เรียบร้อยแล้ว เคลียร์หลักหน่วยได้2หลัก10ได้8บวกด้วย3บวกด้วย4ได้เท่าไหร่คะ10เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ เงียบ ไม่มีใครตอบเลยเนี่ย17เหรอ8บวกด้วย3บวกด้วย4 8 9 10 11 12 13 14 15อะไรนะคะ อุ้ยตายละเออใช่ อุ้ยตาย4 4 16ขอโทษขอโทษขอโทษอุ้ย โอ้